ค่ะสนใจศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ KPI นะคะ เพิ่มเติมได้ที่หนังสือ All About KPI ค่ะ KPI ง่ายมากนะคะ แล้วก็ KPI กลยุทธ์เพิ่มกำไรค่ะ ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ